สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่สำคัญและเปี่ยมไปด้วยความหมายกัน
สวัสดีค่ะ
กับแบบพระเมรุมาศสำหรับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทางรัฐบาลเพิ่งเปิดเผยออกมา
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารแถลงข่าวโดยตรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คือเป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การรายงานข่าวนะครับแต่เราอยากจะมาช่วยกันถอดรหัสเลย
อืม
ว่าสัญลักษณ์ต่างๆที่ซ่อนอยู่ในสถาปัตยกรรมชิ้นเอกชิ้นนี้เนี่ยเขากำลังบอกเล่าเรื่องราวอะไรกับเราบ้าง
ค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างธรรมดาแต่มันคือการบันทึกพระราชประวัติแล้วก็พระเกียรติยศผ่านงานศิลปะที่เรียกว่าเป็นชั้นสูงสุดของชาติเลย
ครับ น่าสนใจมากครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะพระเมรุมาศเนี่ยไม่ได้เป็นแค่สถาปัตยกรรมสำหรับพระราชพิธีเท่านั้น
ครับ
แต่มันเป็นเหมือนบทสรุปเชิงศิลป์ที่สะท้อนทั้งพระราชจริยวัตรแล้วก็พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อคนไทยมาตลอดพระชนชีพเลย
เหมือนกับการได้ทบทวนเรื่องราวของพระองค์ท่านผ่านอีกมิติหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
น่าสนใจมากครับงั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ที่สุดก่อนเลยคือตัวโครงสร้างหลักของพระเมรุมาศ
ได้เลยค่ะ
ในเอกสารระบุว่าออกแบบตามโบราณราชประเพณีเป็นทรงปราสาทจัตุรมุข
ค่ะ
ซึ่งก็คือมีมุขยื่นออกมาทั้งสี่ทิศ
ใช่ค่ะ แนวคิดหลักของการสร้างพระเมรุมาศเป็นทรงปราสาทเนี่ยก็เพื่อจำลองเขาพระสุเมรุ
เขาพระสุเมรุศูนย์กลางของจักรวาล
ใช่ค่ะ ตามคติไตรภูมิเลย คือเป็นแกนกลางของจักรวาล เป็นที่สถิตของทวยเทพ
ครับ
และยังเป็นเหมือนราชรถที่จะนำเสด็จสู่สวงสวรรค์ การที่ตั้งอยู่บนฐานชาลาสูงสองชั้น ก็เพื่อเสริมความสูงส่งให้โดดเด่นสมพระเกียรติ
เหมือนกับวิมานที่ลอยอยู่บนฟ้า
ประมาณนั้นเลยค่ะ
พอพูดว่าเป็นเหมือนราชรถนำเสด็จสู่สวงสวรรค์แล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะครับ
อืม
เหมือนกับว่าทั้งโครงสร้างนี้กำลังทำหน้าที่เป็นยานพาหนะสำหรับการเดินทางครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ค่ะ
แต่มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ผมว่าโดดเด่นและแตกต่างจากที่เคยเห็นมาคือส่วนยอดครับ
ส่วนยอดนี่น่าสนใจมากค่ะ
ในข้อมูลบอกว่าเป็นทรงมงกุฎแปลงมีหลังคาซ้อนเจ็ดชั้นและบนสุดเป็นรูปพรหมพักตร์คำว่ามงกุฎแปลงนี่มันคืออะไรครับแปลงจากอะไรและทำไมต้องเป็นพรหมพักตร์
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือหัวใจของความหมายทั้งหมดเลยก็ว่าได้
ครับ
คำว่ายอดทรงมงกุฎก็สื่อความหมายตรงตัวเลย คือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพระบรมราชวงศ์อย่างชัดเจนที่สุด
อ๋อ
แต่ที่น่าสนใจคือคำว่าแปลง
ครับ
ซึ่งหมายถึงการออกแบบดัดแปลงให้มีเอกลักษณ์เฉพาะ ไม่ได้ลอกเลียนแบบมงกุฎองค์ใดองค์หนึ่งมาตรงๆ แต่เป็นการสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ให้งดงามและสมพระเกียรติยศสูงสุด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการตีความใหม่ทางศิลปะนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนของพรหมพักตร์หรือใบหน้าของพระพรหมที่อยู่บนยอดสุดล่ะครับ อันนี้มีความหมายพิเศษอย่างไร
ตัวพรหมพักตร์เนี่ยนะคะ มีความหมายซ้อนกันอยู่ถึงสองชั้นเลย
สองชั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ชั้นแรกก็จะเป็นความหมายตามเอ่อตามคติความเชื่อทางศาสนา
ครับ
ก็คือการสื่อถึงการเสด็จสู่พรหมโลก ซึ่งเป็นภพภูมิที่สูงส่ง
แต่มีชั้นที่สองที่ลึกกว่านั้น
ใช่ค่ะ มีชั้นที่สองที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก และเชื่อมโยงกับพระองค์ท่านโดยตรงเลย
ที่เชื่อมโยงกับพระราชสมัญญาแม่ของแผ่นดินใช่ไหมครับ ผมเห็นในเอกสารแล้วสะดุดใจกับประเด็นนี้มาก
ใช่เลยค่ะ ตามความเชื่อเนี่ย พระพรหมคือผู้สร้างและผู้ดูแลสรรพชีวิต มีความเมตตากรุณาต่อบุตร
ครับ
พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตลอดพระชนชีพ ก็ทรงดูแลพสกนิกรชาวไทยเปรียบเสมือนลูกหลาน
อืม
การนำสัญลักษณ์พรหมพักตร์มาไว้บนยอดสูงสุด จึงไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อ แต่การสะท้อนพระราชจริยวัตรและพระมหากรุณาธิคุณในฐานะแม่ของแผ่นดินได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
เป็นการผสานความเชื่อทางจักรวาลเข้ากับพระราชประวัติส่วนพระองค์ได้อย่างแยบยลจริงๆ
ค่ะ
แล้วที่อยู่สูงสุดเหนือพรหมพักตร์ขึ้นไปก็คือนพปฎมมหาเศวตฉัตร
ฉัตรเก้าชั้น
หรือฉัตรเก้าชั้น ซึ่งก็คือเครื่องหมายแสดงพระอิสริยยศชั้นสูงสุดตามราชประเพณี
ถูกต้องค่ะ ฉัตรเก้าชั้นนี้สงวนไว้สำหรับพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระอัครมเหสี และสมเด็จพระบรมราชชนนีเท่านั้น
เป็นการยืนยันถึงพระเกียรติยศอันสูงสุดโดยสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
พอเราเข้าใจภาพใหญ่ที่เป็นเรื่องของจักรวาลและการเดินทางสู่สวรรค์แล้ว ทีนี้พอเราซูมเข้ามาดูใกล้ๆ จะเริ่มเห็นรายละเอียดที่เล่าเรื่องราวส่วนพระองค์ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ผมทึ่งมากกับการนำสัญลักษณ์ส่วนพระองค์มาใช้ อย่างเช่น ที่หน้าบั่นที่ประดับอักษรพระนามาภิไธยย่อสก
และไม่ใช่แค่ตัวอักษรนะคะ แต่สีที่ใช้ก็มีความหมายเฉพาะตัวมากๆด้วย
ครับ
พื้นของพระนามาภิไธยเป็นสีฟ้า
ซึ่งก็คือสีประจำวันพระราชสมภพวันศุกร์
ใช่ค่ะ และยังใช้สีชมพูประกอบด้วย
สีชมพู
ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ถือเป็นสีที่เป็นสีหรือเป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์
โอ้โห นี่คือการซ้อนความหมายเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
คือมีทั้งสีประจำวันเกิด แล้วก็สีที่เป็นมงคลของวันเกิดนั้นๆ อยู่ในที่เดียวกัน เป็นรายละเอียดที่ลึกซึ้งมาก
นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของงานศิลปะชั้นสูงของไทย
ครับ
ที่ทุกอย่างไม่ได้ทำขึ้นมาลอยๆ แต่ผ่านการคิดและร้อยเรียงความหมายมาอย่างดีที่สุดแล้ว
ยังมีอีกไหมครับ
มีอีกค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องสี ยังมีรายละเอียดอื่นๆที่น่าทึ่ง อย่างที่ซุ้มหน้าบัน เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากรูปทรงมงกุฎและสร้อยพระสอที่พระองค์เคยธง
โอ้โห
หรือแม้กระทั่งลวดลายประดับเล็กๆ น้อยๆ ก็มาจากพันไม้ที่เนื่องด้วยพระนามสิริกิติ์
การดึงเอารายละเอียดจากเครื่องประดับส่วนพระองค์หรือแม้แต่ดอกไม้ที่มีความหมายเชื่อมโยงกับพระนามมาใช้แบบนี้ มันทำให้สถาปัตยกรรมที่ดูยิ่งใหญ่และเป็นทางการกลายเป็นเรื่องราวที่แบบมีความเป็นส่วนตัวและจับต้องได้มากขึ้นนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และมันคือการบันทึกพระราชประวัติลงบนงานสถาปัตยกรรม
ครับ
ตัวอย่างหนึ่งในเอกสารที่ดิฉันว่าชัดเจนและทรงพลังมากคือเรื่องฉากบังเพลิงค่ะ
ฉากบังเพลิงคือฉากที่กั้นอยู่ด้านหน้าพระโกศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งโดยปกติก็จะเป็นงานประณีตศิลป์ชั้นยอดอยู่แล้ว แต่ความพิเศษในครั้งนี้คือ ฉากบังเพลิงจะถูกสร้างสรรค์โดยช่างฝีมือจาก
จากสถาบันสิริกิติ์
ใช่ค่ะ จากสถาบันสิริกิติ์ซึ่งเป็นสถาบันที่พระองค์ท่านทรงก่อตั้งขึ้นด้วยพระองค์เอง เพื่อส่งเสริมอาชีพและอนุรักษ์งานฝีมือของชาวบ้าน
นั่นเท่ากับว่าผลงานที่เกิดจากพระราชกรณียกิจของพระองค์กำลังถูกนำกลับมาเพื่อถวายพระเกียรติยศแด่พระองค์เองในวาระสุดท้าย
สิ่งที่น่าทึ่งคือวัฏจักรของมันค่ะ
ครับ
พระองค์ทรงมอบโอกาสและส่งเสริมทักษะฝีมือให้กับประชาชน จนทักษะเหล่านั้นถูกยกระดับขึ้นสู่ขีดสุดๆ
อืม
และในท้ายที่สุดทักษะฝีมืออันเป็นมรดกที่พระองค์ทรงสร้างไว้นั้น ก็ได้กลับมาสร้างสรรค์ผลงานเพื่อถวายพระเกียรติยศแด่พระองค์เอง
โห
มันไม่ใช่แค่ของสวยงาม แต่มันคือมรดกที่มีชีวิต ซึ่งได้เดินทางกลับมาอย่างสมบูรณ์
เป็นแนวคิดที่ส่งพลังมากจริง ๆ ครับ ทีนี้รายละเอียดบนตัวพระเมรุมาศเองก็น่าทึ่งแล้ว แต่ทั้งหมดนี้ได้ไม่ได้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
พื้นที่โดยรอบทั้งหมดก็ถูกออกแบบมาอย่างมีความหมายไม่แพ้กัน ที่เรียกว่าการจัดภูมิทัศน์ตามแนวคิด ภูมิจักรวาล
ใช่ค่ะ เหมือนกับการสร้างโลกจำลองขนาดย่อมขึ้นมา ให้พื้นที่ทั้งหมดกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ชั่วคราว
ครับ
มีองค์พระเมรุมาศเต็มเขาพระสุเมรุอยู่ตรงกลาง มีสระน้ำจำลองเป็นสีทันดรมหาสมุทรที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุไว้
แล้วก็มีรูปปั้นสัตว์หิมพานต์
ค่ะ มีการประดับด้วยรูปปั้นสัตว์หิมพานต์นานาชนิด เพื่อสร้างบรรยากาศของป่าหิมพานต์ซึ่งอยู่รายรอบเขาพระสุเมรุ
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมแปลกใจที่เห็นในแบบ คือมีตัวละครจากเรื่องรามเกียรติ์ด้วย ทำไมถึงต้องเป็นรามเกียรติ์ครับ เกี่ยวข้องกับคติภูมิจักรวาลโดยตรงหรือเปล่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ การมีตัวละครรามเกียรติ์อยู่ด้วยนั้น ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคติไตรภูมิตามปกติ
อ๋อ
แต่เอกสารให้เหตุผลไว้อย่างชัดเจนว่า เป็นการนำมาใช้เพื่อสื่อถึงพระราชกรณียกิจโดยตรงอีกแล้วค่ะ
พระราชกรณียกิจด้านไหนครับ
นั่นคือพระมหากรุณาธิคุณในการอนุรักษ์และส่งเสริมการแสดงโขน
อ๋อ โขนพระราชทานนั่นเอง ที่ส่งฟื้นฟูและสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่จนมีชื่อเสียงไปทั่วโลก
ใช่ค่ะ โขนคือนาฏศิลป์ชั้นสูงที่ผูกพันกับเรื่องรามเกียรติ์อย่างแยกไม่ออก
ครับ
การนำตัวละครเหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์ จึงเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งอีกด้านหนึ่งของพระองค์ในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของชาติ
เป็นอีกครั้งที่พื้นที่นี้ไม่ได้ทำหน้าที่แค่สวยงามแต่กำลังเล่าเรื่องอยู่
ถูกต้องค่ะ
ดูเหมือนว่าทุกตารางนิ้วของพื้นที่นี้ถูกใช้เพื่อการเล่าเรื่องจริง ๆ นะครับ แล้วอาคารประกอบอื่นๆที่เราเห็นในแบบ เช่น พระที่นั่งทรงธรรมหรือศาลาลูกขุน
ค่ะ
อาคารเหล่านี้มีหน้าที่ในเชิงสัญลักษณ์ด้วยไหมครับ หรือว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยสำหรับพระราชพิธีเป็นหลัก
อาคารเหล่านี้มีหน้าที่ในเชิงปฏิบัติการสำหรับพระราชพิธีเป็นหลักค่ะ
ครับ
อย่างพระที่นั่งทรงธรรมก็จะเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์สำหรับทรงประกอบพระราชพิธีต่างๆ
ครับ
ส่วนศาลาลูกขุนและอาคารอื่นๆ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ คณะทูตานุทูตแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมพิธี
แต่รูปแบบก็ยังคงความกลมกลืนกัน
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะมีหน้าที่ใช้สอยเป็นหลัก รูปแบบสถาปัตยกรรม ก็ยังคงถูกออกแบบให้กลมกลืน และส่งเสริมให้องค์พระเมรุมาศดูโดดเด่นที่สุดอยู่ดี
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นเหมือนองค์ประกอบที่ทำให้พระราชพิธีดำเนินไปได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
ค่ะ
ทีนี้มาถึงส่วนที่เป็นสุดยอดของงานฝีมือที่เรียกว่างานประณีตศิลป์ ซึ่งก็คือเครื่องประกอบต่างๆ เช่น พระหีบจันทร์ พระโกศจันทร์
ส่วนนี้ถือเป็นจุดรวมของช่างฝีมือชั้นครูจากสำนักช่างสิบหมู่เลยค่ะ ทั้งพระหีบจันทร์และพระโกศจันทร์จะสร้างขึ้นจากไม้จันหอมค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นธรรมเนียมศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ
ทำไมต้องเป็นไม้จันหอมครับ มีความเชื่ออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
มีความเชื่อว่าไม้จันทร์เป็นไม้สูงค่า มีกลิ่นหอมที่เป็นทิพย์ เหมาะสำหรับใช้ในพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทพยดาและสวรรค์ค่ะ
ครับ
การใช้ไม้จันหอมจึงเป็นการถวายเครื่องหอมอันสูงค่าแด่ดวงพระวิญญาณเพื่อเสด็จสู่สวงสวรรค์ค่ะ
เป็นธรรมเนียมที่เปี่ยมด้วยความหมายจริง ๆ แล้วพระโกศพระบรมอัฐิล่ะครับ ที่จะใช้ในขั้นตอนสุดท้าย
พระโกศพระบรมอัฐิตามข้อมูลระบุว่าจะสร้างด้วยทองคำลงยาราชาวดีประดับด้วยอัญมณีล้ำค่าหรือที่เรียกว่ารัตนชาติ
ครับ
มีรูปทรงเป็นแปดเหลี่ยมและมียอดเป็นทรงมงกุฎซึ่งเป็นรูปแบบที่สืบทอดกันมาแต่โบราณกาลเช่นกันค่ะ
แสดงให้เห็นถึงการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างเคร่งครัดในทุกขั้นตอนเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นงานที่ต้องใช้เวลาและความประณีตอย่างสูงสุดเลยนะครับ แล้วกำหนดการทั้งหมดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตามเอกสารที่แถลงออกมานะคะ การก่อสร้างพระเมรุมาศและอาคารประกอบทั้งหมดจะเริ่มในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ
และคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน รวมเวลาประมาณ เก้า เดือนค่ะ
เก้า เดือน
ส่วนวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนั้นจะมีการกำหนดในภายหลังอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับ พอเราได้เจาะลึกกันมาทั้งหมดแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ
อืม
จากเดิมที่อาจจะมองว่าเป็นแค่สถาปัตยกรรมที่สวยงามยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้กลับเห็นว่าทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่ยอดพรหมพระพักตร์ไปจนถึงลวดลายดอกไม้เล็กๆ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งตัวละครโขนที่อยู่ในสวน ล้วนถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกัน เพื่อเล่าเรื่องราวพระราชประวัติ และสะท้อนพระเกียรติคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้อย่างน่าทึ่ง
ใช่ค่ะ นี่คือการระดมสุดยอดภูมิปัญญาและฝีมือของช่างไทยทุกแขนงเป็นทั้งการสืบสานราชประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์
ครับ
และในขณะเดียวกันก็เป็นบทบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตที่แสดงถึงพระราชจริยวัตรอันงดงามในฐานะแม่ของแผ่นดิน ได้อย่างลึกซึ้งและสมบูรณ์แบบที่สุด
และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ มีอีกประเด็นหนึ่งในเอกสารที่ผมอ่านเจอแล้วอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้คิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
ในการแถลงข่าวมีการระบุถึงการจัดสร้างเครื่องสังเขตด้วย ซึ่งก็คือสิ่งของที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล
ค่ะ
ในครั้งนี้จะมีการสร้างโต๊ะหมู่บูชา ตู้หนังสือ โต๊ะทำงานพร้อมเก้าอี้ เพื่อนำไปพระราชทานแก่วัดวาอารามและสถานศึกษาต่างๆ
อืม
ประเด็นนี้น่าสนใจตรงที่ว่า ในขณะที่พระเมรุมาศอันยิ่งใหญ่ตระการตา คือสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นสำหรับพระราชพิธีโดยเฉพาะ และตามธรรมเนียมก็จะถูกรื้อถอนไปในที่สุด
ค่ะ
แต่เครื่องสังเขตเหล่านี้กลับเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อให้คงอยู่ และเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในระยะยาว
อืม
มันทำให้เกิดข้อคิดขึ้นมาว่า บางทีการสืบทอดพระราชมรดกและความทรงจำอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นผ่านอนุสรณ์สถานขนาดใหญ่ที่คงอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่ยังถูกส่งผ่านวัตถุที่ดูเรียบง่ายกว่า ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อสนับสนุนความรู้และศาสนา และจะยังคงอยู่เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่คนรุ่นหลังต่อไปอีกนานแสนนาน